สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พลอยพลอยค่ะ
พี่แพรพลอยค่ะ พวกเราทั้งสองคนมาจากสาขาวิชาศิลปะการแสดงค่ะ วันนี้พวกเราก็เป็นตัวแทนจากคณะวิจิตรศิลป์จะพาน้องๆไปเยี่ยมชมคณะกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเล
ไปกันเล
ย
ย คณะวิจิตรศิลป์ของเรานะคะ เป็นคณะลำดับที่ สิบสอง ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ มีสีประจำคณะคือสีแดงชาติ เปิดการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งในปัจจุบันเรามีการเรียนการสอนทั้งหมด เก้า สาขาวิชา ได้แก่อะไรบ้างคะ
ค่ะ สาขาแรกนะคะ สาขาศิลปะไทย การออกแบบ ศิลปะการแสดง ศิลปะภาพพิมพ์ จิตรกรรม ประติมากรรม สหศาสตร์ศิลป์ ถ่ายภาพสร้างสรรค์ และสุดท้าย สาขาวิชา สื่อศิลปะและการออกแบบสื่อค่ะ
ค่ะ ซึ่งเรามีวิสัยทัศน์นะคะ คือองค์กรศิลปะชั้นนำสร้างสรรค์เพื่อสังคมค่ะ และนี่คือสถานที่แรกนะคะ ที่พี่จะแนะนำให้น้องๆรู้จัก ก็คือโรงประลองนั่นเองค่ะ
พื้นที่บริเวณนี้เป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติงานของนักศึกษาศิลปะ แบ่งตามสาขาวิชาต่างๆ ได้แก่ จิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ โดยเน้นวิชาปฏิบัติเป็นหลัก ส่วนวิชาที่มีบรรยายก็จะเรียนตามห้องเรียนรวมต่างๆของคณะค่ะ สถานที่ต่อมาของเรานะคะ ก็คือห้องสมุดคณะวิจิตรศิลป์ เดี๋ยวน้องๆตามพี่เข้ามาดูกันเลยค่ะ ห้องสมุดคณะวิจิตรศิลป์ตั้งอยู่บนชั้นที่สองของอาคารเรียนและปฏิบัติการออกแบบ มีพื้นที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ตารางเมตร และที่นั่งอ่านจำนวน เก้าสิบเอ็ด ที่นั่งค่ะ
เรามีบริการหนังสือทางวิชาการด้านศิลปะมากมาย รวมถึงงานวิจัยของคณาจารย์ และศิลปะนิพนธ์ของรุ่นพี่ศิษย์เก่า ซึ่งห้องสมุดของเราเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หอศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
หอนิทรรศการศิลปะวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือหอศิลป์มช ตั้งอยู่ที่ถนนนิมมานเหมิน ตรงข้ามสาธารณสุขจังหวัด เป็นพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการศิลปะ อบรม สัมมนา และให้บริการแก่ชุมชน
แบ่งเป็น สาม ส่วน คือ อาคารหอนิทรรศการ อาคารโรงละครจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ที่นั่ง และอาคารสำนักงาน เปิดให้บริการเวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ปิดทุกวันจันทร์และวันหยุดราชการ โดยไม่เสียค่าเข้าชมค่ะ และที่นี่ก็คือห้องแสดงผลงานนิทรรศการของคณะเราค่ะ ตั้งอยู่บริเวณโถงหน้าอาคารสำนักงานคณะชั้นหนึ่ง เป็นพื้นที่สำหรับให้บริการแก่นักศึกษาและคณาจารย์ในการแสดงผลงานนิทรรศการศิลปะ เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ต่อมาพวกเราจะพาน้องๆไปเยี่ยมชมบรรยากาศการเรียนการสอนของแต่ละสาขาวิชากันค่ะ คณะวิจิตรศิลป์ของเรานะคะ จะประกอบไปด้วย สาม ภาควิชา เราจะมาเริ่มต้นกันที่ภาควิชาแรกค่ะ คือภาควิชาศิลปะไทย จะประกอบไปด้วย สาม สาขาวิชา และตอนนี้เราก็อยู่กันที่สาขาวิชาศิลปะไทยค่ะ
ถัดมานะคะ เราก็มาอยู่กันที่สาขาวิชาการออกแบบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเรียนการสอนและการปฏิบัติงานข้างในกันเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้กำลังออกแบบเฟอร์นิเจอร์กันอยู่เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สาขาวิชาศิลปะการแสดงค่ะ และข้างหลังพวกเราตอนนี้นะคะ คือบรรยากาศการเตรียมงานการแสดงของรุ่นพี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ภาควิชาทัศนศิลป์ค่ะ ซึ่งภาควิชานี้นะคะจะประกอบไปด้วยสี่สาขาวิชาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สาขาแรกที่จะแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกันค่ะ ก็คือสาขาวิชาศิลปะภาพพิมพ์นั่นเองค่ะ
ถัดมานะคะ เราก็มาอยู่กันที่สาขาวิชาจิตรกรรมค่ะ เหมาะสำหรับน้องๆที่สนใจในด้านการวาดภาพ ตามมาดูกันเลยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สาขาวิชาประติมากรรม
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่สาขาวิชาสหศาสตร์ศิลป์กำลังมีการเรียนการสอนอยู่พอดีเลยค่ะ
ค่ะ และภาควิชาที่สามนะคะ คือภาควิชาสื่อศิลปะและการออกแบบสื่อ ซึ่งประกอบไปด้วยสองสาขาวิชา ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สาขาวิชาการถ่ายภาพสร้างสรรค์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการทำงานของรุ่นพี่ในสตูดิโอกันค่ะ
แล้วสาขาวิชาสุดท้ายที่พวกเราจะแนะนำให้น้องๆรู้จัก ก็คือสาขาวิชา สื่อศิลปะและการออกแบบสื่อ หรือเรียกสั้นๆว่า Media Art ค่ะ พี่พลอยพลอยคะ ถ้าเราเรียนจบจากคณะวิจิตรศิลป์ไปแล้ว เราจะสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ เราสามารถประกอบอาชีพได้ทั้งเป็นนักวิชาการ นักออกแบบ ครีเอทีฟ ช่างภาพ สไตลิสต์ ผู้ประกอบการอิสระ และสามารถเป็นภัณฑารักษ์ทางด้านศิลปะได้ด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คณะวิจิตรศิลป์ของเรายังมีรุ่นพี่ศิษย์เก่า ที่ประสบความสำเร็จและเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคน ทั้งในด้านการเรียนและการทำงานศิลปะ เช่น พี่สุรชัยพุทธิกุลางกูล เป็นนักสร้างสรรค์ภาพนิ่งเพื่อการโฆษณาอันดับหนึ่งของโลก และเป็นเจ้าของผลงาน Heaven and Hell โฆษณาสื่อสิ่งพิมพ์ที่ได้รับรางวัลรวมมากที่สุดในโลก
พี่พานิชสดศรีเป็นกรรมการบริหาร Workpoint และศิษย์เก่าดีเด่นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
พี่นาวินลาวันชัยกุล เป็นศิลปินไทยร่วมสมัยระดับสากล ได้รับรางวัลศิลปินศิลปาธรสาขาทัศนศิลป์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเป็นเจ้าของบริษัทนาวินโปรดักชั่นจำกัดค่ะ
นอกจากนี้นะคะ คณะวิจิตรศิลป์ของเราก็ยังเป็นคณะที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น โดยเฉพาะกิจกรรมทางด้านศิลปะวัฒนธรรม เช่น พิธียกขันตั้งไหว้ครูคณะวิจิตรศิลป์ การจัดกิจกรรมรับน้องขึ้นดอย รวมถึงงานลูกทุ่งวิจิตรศิลป์ที่ยังสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมตลอดมาค่ะ
และสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจเข้าศึกษาต่อในคณะวิจิตรศิลป์ของเรา สามารถติดตามรายละเอียดการรับสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฟน์อาร์ต ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือทางหน้าแฟนเพจ Facebook คณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แอท ไฟน์อาร์ต ซี เอ็ม ยู ตามรายละเอียดด้านข้างนี้เลย แล้วพบกันค่ะ
บ๊ายบาย